สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูพี่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้การสื่อสารไร้พรมแดนเรื่องประโยชน์และมารยาทในการสื่อสารนั่นเองค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็มีเพลงเทคโนโลยีมาให้เด็กๆฟังกันนะคะ และต่อด้วยประโยชน์และมารยาทในการสื่อสารนะคะ เด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จะใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย
โจทย์ข้อที่1นะคะเด็กๆ การสื่อสารทำให้เราสามารถได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหว หรือการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ และยังทำให้เราได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากสื่อต่างๆด้วยนะคะเด็กๆ ข้อที่2นะคะ สะดวกรวดเร็วต่อการติดต่อสื่อสารหากันได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้เวลานาน ที่สำคัญยังสามารถติดต่อสื่อสารกันได้จากระยะไกลนะคะโดยไม่ต้องเดินทางไปหากันด้วยตนเองอีกด้วยนะคะ และข้อที่3นะคะเด็กๆ สามารถสืบค้นข้อมูลหรือสอบถามผู้รู้ผ่านเครื่องมืออุปกรณ์ในการสื่อสารหรือผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโทษของการใช้เครื่องมือในการสื่อสารกันบ้างนะคะเด็กๆ สื่อบางชนิดนะคะ อาจจะมีเนื้อหาที่รุนแรงจนเกินไปนะคะ เวลาเด็กๆรับชมนะคะเด็กๆจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ ให้ผู้ปกครองคอยแนะนำและคอยบอกนะคะ ว่าอันไหนเหมาะสม อันไหนไม่เหมาะสมนะคะ เด็กๆ การใช้สื่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์โทรทัศน์นะคะ สื่อเหล่านี้จะมีแสงที่เรามักเรียกง่ายๆว่าแสงสีฟ้านะคะ หากจ้องเป็นเวลานานๆนะคะ เด็กๆ จะทำให้ตาพร่ามัวและเสื่อมสภาพเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆเวลาที่เด็กๆใช้สื่ออุปกรณ์หรือเครื่องมือการสื่อสารต่างๆนะคะ ควรมีกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ไม่ติดมากจนเกินไป เพราะนอกจากจะทำให้สายตาของเราเสื่อมสภาพแล้วนะคะ เด็กๆก็อาจจะพลาดการทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องมารยาทในการใช้เครื่องมือในการสื่อสารกันนะคะ เด็กๆ การสื่อสารด้วยอุปกรณ์มีหลายชนิดนะคะ เมื่อเราจะติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น ควรมีมารยาทในการใช้เครื่องมือในการสื่อสารนะคะ เด็กๆ เช่นนะคะ ใช้ภาษาที่สุภาพ ตั้งใจฟังเมื่อมีคนพูดนะคะ ไม่พูดแทรกขณะที่ผู้อื่นพูด ไม่แอบฟังหรือรับโทรศัพท์ของผู้อื่นนะคะ และไม่อ่านจดหมายของผู้อื่นแบบนี้นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ประจำหน่วยนี้กันบ้างนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ
Telephone. Telephone.
โทรศัพท์
Television. Television.
โทรทัศน์
Computer. Computer.
คอมพิวเตอร์
Radio. Radio.
วิทยุ
Letter. Letter.
จดหมาย
ก็ยังมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกอ่านคำคล้องจองตามคุณครูกันเลยนะคะ เด็กๆ คำคล้องจอง สื่อสารย่อโลก วิทยุทีวี อีกมีจดหมาย โทรทัศน์ทั้งหลาย ช่วยคลายกังขา เหตุการณ์ทุกแห่ง รู้แจ้งใจนา สื่อสารนั้นหนา ย่อโลกเราเอ่ย
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และมารยาทในการสื่อสารกันแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะทำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ และเด็กๆก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็ใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ เพราะช่วงนี้โควิดก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เด็กๆกลับมาจากข้างนอกก็ควรล้างมือนะคะบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบก็ขอลาเด็กๆ เพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย